ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักและคิดฮอดทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ หนึ่งกันยายนนะครับ หลังจากสิ้นเดือนสิงหาผ่านไป มาพอกับช่องเถียงน้อยซอยห่างคือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้วันอาทิตย์สองแลงนะครับช่อกันช่าง อยู่ถนนวิสุทธิกษัตริย์พี่น้อง ถนนสะพานพระรามแปดครับ อยู่ใกล้ๆธนาคารชาติครับ แบงก์ชาติครับ มาเฮ็ดงานนำกันทีมเบิร์กมื้อนี้มาหกคนครับ สองแรง เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปพี่น้องพอมุมมือมุมคำ มุมมุมมีมีไป อยู่ซื่อๆกับบ่ได้เงิน ลอยมาหาเนาะพี่น้อง ต้องออกมาหามันได้เงินนี่ มันก็เอาเปรียบเฮาเนาะเงินก็ได้ บ่มาหาเฮาจ้าเทียพี่น้อง ให้แต่เฮาไปหาเนาะเงินก็ได้ แปลกแท้เนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อรวยของพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้สุขสมหวัง บ่ายสี่โมงสุขสมหวังทุกผู้ทุกคนนะครับ ถือสามตัวตรงตรงสองตัวตรงน้ำกันนะครับพี่น้องเอ้ย งานก็สิได้เงินแต่ละบาทก็หายาก หวังกับเลขกับเบอร์ก็ หวังบ่ถือแค่เพียกับเลขก็ได้ มาเฮ็ดงานเอามอมอมีมีไป พอได้ หาได้สิบบาทก็ยังดีครับ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานล่ะครับ งานคือเงินเงินคืองานล่ะครับพี่น้อง หาไปสร้างอายุ พอดิ้นรนได้ก็ ดิ้นรนขวนขวายไป อายุหกสิบปีแล้วก็เฮ็ดบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปพอมุมมือมุมคำพอได้ ค่าน้ำปลา ค่าปลาทูค่าปลากระป๋องมาม่าปลากระป๋อง รัฐบาลใหม่ก็ คนที่สามสิบเอ็ดพี่น้อง เลขสามหนึ่งหนึ่งสามดังขนาดเลย จ่าย เครื่องราคาครับ อันนี้แมคโครเพิ่นมาบริษัท อาร์ ที โอ ครับ มาซอยยก แทนวางของครับ มื้อนี้ ได้สัมปทานเฮ็ดแทน วางเครื่องจักรวางของหนักพี่น้อง เหล็กบีม คนยกบ่ขึ้นนะครับ ต้องอาศัยเครื่องจักร ค่อยสิยกขึ้นนะครับ ประมาณได้อยู่ดอก สองตันนะครับ อาทิตย์สองแรงก็ดิด ก็ก็แก๊กๆไปแหละพี่น้องเอ้ย เลิกหาโมงแรงครับวันนี้ สองแรงก็คิดเป็นเงินก็ เจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทครับ ใจก็อยากให้เป็นสองแรงเสมอแล้วครับ เพราะว่ามันเลิกตะเวนดีพี่น้องเอ้ยเลิกหาโมงก็ได้เจ็ดร้อยกว่าบาทแล้ว แต่วันปกติวันจันทร์ถึงเสาร์นี่โอ้ลำบาก ทัวสิฮอดหาทุ่มครับ นอนรอทัวสิฮอดหาทุ่มโอ้พี่น้องเอ้ยตบยุงแปะๆก็สิฮอดหาทุ่มลำบาก แสนสาหัสที่กันวัน จันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ สิมาผ่อนเครื่องลงในวันอาทิตย์ อันนี้ช่างเสียมมือมือ professional ครับ ช่างเสียมมืออาชีพ ได้มาจาก อุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกครับ ช่างมือโปรครับผม ทีมงานคุณภาพ ส่งเข้าประกวดครับ อยู่ติดกับแบงก์ชาตินะพี่น้องเงินสกุลเงินอยู่นี่แหละครับของประเทศไทยนะครับ มีเงิน ตรานิสุประเทศนะครับ ประเทศทั่วโลกสองร้อยยี่สิบกว่าประเทศนี่มีเงินสุประเทศนะอยู่นี่ครับเขาเรียกว่าแบงก์แบงก์ชาติครับผม อยู่เขตถนนวิสุทธิกษัตริย์ เทเวศ เอาง่ายๆว่าสะพานพระรามแปดแล้วครับ ใต้สะพานพระรามแปดครับ บ่ได้เก็บภาพบรรยากาศที่สวยมาฝากพี่ฝากน้องโดนแล้วล่ะครับเถียงน้อยซอยห่างก็ได้ มื้อนี้มีโอกาส ได้เก็บภาพ หน้างานมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ห่างหายพี่น้องย่านพี่น้องลืมนะครับผม ย่านลืมเถียงน้อยซอยห่างเนาะ ฉะนั้นมื้อนี้ก็ถ่ายทำคลิปมาก็สมควรเวลานะพี่น้อง ท้ายที่สุดขอคนกดขอคนละไลค์คนละแชร์นะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เถียงน้อยซอยห่าง ได้เก็บภาพหน้างานภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้อง เป็น คลิปต่อไปนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะพี่น้องเห็นมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับ ท้ายที่สุดให้พี่ให้น้อง มั่งมีเด้อครับมื้อนี้ถือเลขถือหวยร่ำรวยกันสุขสุขคนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ